ประสบการณ์ผ่านตม.ญี่ปุ่น ลงทะเบียน Visit Japan กับไม่ลงทะเบียนเป็นยังไง แล้วมาดูการลงทะเบียน Visit Japan อัปเดตล่าสุด สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกเล่าประสบการณ์ การผ่านตม.ญี่ปุ่นนะตอนที่ยังไม่มี Visit Japan กับตอนที่มีใช้ Visit Japan แล้วหลังจากโควิดตม.ถามอะไรไหม ศุลกากรเข้มงวดหรือเปล่า ครั้งแรกที่เดินทางไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะตอนนั้นยังไม่มี Visit Japan นะ ไปกับเพื่อนอีกคนนะ ตอนแรกตั้งใจจะไปคนเดียวอะแต่ว่าอยากจะไปเล่นสกีอะก็เลยชวนเพื่อนไปด้วย เผื่อเหตุฉุกเฉิน ลงที่สนามบินนาริตะ สองคนกับเพื่อนนะก็รีบไปผ่านตม.กันก่อนนะ ไปถึงตม.ก็ว่างอยู่อ่ะผมก็เข้าไปอ่ะ เขาก็ถามมาเลยอ่ะว่ามากี่คนนะ ผมก็ตอบไปว่า2คนนะ แล้วก็หันไปหาเพื่อน อ้าวเพื่อนหาย คือเพื่อนอ่ะไปเข้าอยู่อีกช่องหนึ่งอ่ะผมก็ชี้ไปว่าอีกคนอยู่โน่นนะตม.ก็มองหน้าแล้วก็ไม่ว่าอะไรอ่ะก็ให้ผ่านไปอ่ะ ศุลกากรก็ผ่านได้ไม่ว่าอะไรอ่ะ หลังจากนั้นน่ะ ก็ไปคนเดียวอ่ะผ่านตม.ญี่ปุ่น ก็ไม่เคยโดนถามอะไรอีกเลยอ่ะ ยกเว้นศุลกากรนะ มักจะถามอ่ะไปไหนจัดกระเป๋าเองหรือเปล่าขอดูได้ไหม โดนขอตรวจกระเป๋าทุกครั้งอ่ะ เอาแผ่นตรวจสารเคมีตรวจสารเสพติดอ่ะเอามาเช็ดๆถูๆในกระเป๋าอ่ะทุกครั้งอ่ะที่ถือเป้แบ็คแพ็คไปใบเดียวอ่ะ จนใช้ Visit Japan ครั้งแรกอ่ะหลังโควิดอ่ะไปลงที่สนามบินนาริตะ มี QR code 2 อันนะตอนนั้น สแกนตรงตม.1 อันนะและอีกอันสแกนตรงศุลกากรนะ ตรงจุดที่เคยโดนตรวจกระเป๋านั่นแหละ เอา QR code ยื่นให้เขาอ่ะ เขาก็สแกนอ่ะ ไม่ถามไม่โดนตรวจอ่ะไม่โดนตรวจกระเป๋าแล้วอ่ะ น่าจะยุ่งอ่ะเพราะต้องสแกนทุกคนนะ และครั้งที่2ที่สนามบินคันไซโอซาก้า Visit Japan ตอนนั้นเหลือใช้ QR code อันเดียวแล้ว ก็สแกน ตรงตม.แล้วก็ศุลกากรนะ ตรงศุลกากรใช้เป็น QR เล็กๆอ่ะมีที่ให้แกนพาสปอร์ตกับ QR code พร้อมกันนะแล้วมีจอบอกอ่ะสแกนผ่านแล้วก็ลากกระเป๋าออกไปได้เลยอ่ะ อันนี้ที่สนามบินคันไซโอซาก้า ไม่รู้ว่าที่สนามบินนาริตะตรงศุลกากรจะมี kiosk ให้สแกน QR code เองเหมือนที่สนามบินคันไซหรือยังอ่ะเดี๋ยวไปแล้วจะมาอัปเดตให้ได้รู้กันนะ ถ้าก่อนไปมาลงทะเบียน Visit Japan ก่อนนะ อันนี้เป็นขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าแล้วถ้าลงทะเบียน ใหม่เลยอ่ะ ผมไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้วนะผมมีแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ลงครั้งที่1ครั้งที่2อ่ะคือมันไม่เหมือนกันไงครั้งนี้ครั้งที่3ที่ได้ลงอ่ะผมก็เลยจะมาแชร์ให้ดูว่ามันยังเหมือนกันอยู่หรือเปล่าอ่ะ เข้ามา ของผมมันจะแปลภาษาไทยอัตโนมัตินะผมก็รู้ว่าตั้งตรงไหนทั้งที่ผมเลือกมันเป็นภาษาอังกฤษหมดนะฮะ ผมก็มีแผนเก่าอยู่2อันนะ ก็เลือก ทางแผนใหม่อ่ะ ลงทะเบียนใหม่อ่ะ กด next ไปอ่ะ ตั้งชื่อแผนของเราอ่ะ ตั้งอะไร Japan ผมไปกันยาละ09 2024อ่ะ ปลายเดือนกันยาละ ถ้าใครไปเจอกันก็ทักทายกันได้อะ แล้วก็เลือกวันที่อ่ะ วันที่ไปถึงญี่ปุ่นนะ เลือก เที่ยวบินนะผมบินเป็น XJ อะ XJ อีกแล้วครับท่าน Asia X นะ XJ XJ 602อ่ะ จุดขึ้นเครื่อง สุวรรณภูมิอ่ะ กรุงเทพอ่ะแบงคอกอ่ะ แล้วกด next ไปอ่ะ แล้วก็ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะที่โรงแรมเราอ่ะ ใส่เป็นรหัสไปรษณีย์ก่อนนะเดี๋ยวผมดูที่อยู่ก่อน อันนี้ผมพักที่อาซากุสะนะ ก๊อปปี้ไป วาง เราก็สามารถเลือกให้มัน ขึ้นที่อยู่ออโต้ได้อะแต่ว่าผมชอบจะเลือกเองมากกว่า เพราะมันจะแบบ เนี่ยอย่างโตเกียวโตอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเวลาเขาเขียนที่อยู่เขาเขียนกันแบบนี้นะ แล้วก็เมือง อะไรวะ ไทโทคุ ไทยอยู่ไหน ไทโทคุนี่ไง แล้วก็ที่อยู่ เลขที่ L Copy ก็มาวาง ตอนเราใส่อ่ะมันจะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะแต่เดี๋ยวระบบมันจะเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ให้อ่ะ แล้วก็ชื่อโรงแรม โซโหอาซากุสะ Hotel Copy แต่ในตัวอย่างมันให้ ขึ้น hotel ก่อนนะงั้นวางไปก่อน แล้วเอา hotel ไปไว้ข้างหน้า เรียบร้อยต่อไปเบอร์โทรศัพท์ +81 ไม่เอาบวก 81ไหนวะ เรียบร้อย ดูอีกทีให้แน่ใจ เสร็จแล้ว confirm ก็จะขึ้นหน้ารายละเอียดมาให้เราตรวจทานอีกทีนึงอะ เหมือนเดิมอันนี้เป็น ขั้นตอนมาถึงตอนนี้คือเหมือนกับรอบที่แล้วที่ลง ไม่มีอะไรเปลี่ยนเสร็จแล้ว ลงทะเบียนไปอะ โอเคไหม เสร็จขั้นตอนของตม.แล้วอะ แผนเรามีแล้วที่9เดือน9อะจะแปลเดือน9ก็คลิกตรงแผนเข้าไปอะ แล้วก็มาตรงศุลกากรอะไม่ได้ลงทะเบียนก็คลิกเข้าไปอะเพื่อลงทะเบียนนะ คลิก next ได้เลยอะ ก็ข้อมูลที่เรากรอกไว้ตรงศุลกากร มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ด้วยอะที่ใช้ข้อมูลเหมือนกันนะ กด next อะ แล้วก็จะมีเพิ่มมาตรงจุดประสงค์การเดินทางอะท่องเที่ยวอะ ระยะเวลาอยู่กี่วัน ทางนี้ อยู่7วัน ส่วนคำถามพวกนี้นะตอบ no ทุกอันนะ ในเครื่องผมมันแปลอัตโนมัตินะเพราะตัว ยึดติดผมตั้งมันเป็นภาษาอังกฤษนะมันไม่ได้มีภาษาไทยอะ เครื่องมันแปลให้อัตโนมัตินะไอ้ตรง yes มันก็แปลว่าใช่ไอ้ตรง no มันก็แปลว่าเลขที่อ่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็เลือก no มันไปหมดทุกอันนะ อันนี้เป็นอธิบายคำถาม ติ๊กโนไปให้หมดเลย แล้วก็หน้านี้เรามาตรวจสอบรายละเอียดอีกที ให้ดูข้อมูลให้ถูกต้องก่อนนะ confirm ไหม เลื่อนลงไปล่างเลย ก็ ยอมรับว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ลงทะเบียนไปเลย เป็นอันเสร็จการลงทะเบียน Visit Japan ผ่านตม.และศุลกากร แสดง QR Code ที่เราลงทะเบียนไป กดเห็นด้วยและแสดง QR Code นะ ก็จะได้เป็น QR Code จากนั้น เรา สามารถจะแคป หน้าจอไว้ ในโทรศัพท์มือถือได้เลยอ่ะ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย